เอาละครับก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ผมมาเกรียนอย่างเดียวครับก็คือเปิดเกมมาแล้ววิ่งใส่เลยนะฮะทุกคนครับคือไม่ต้องคิดมากครับเจ็บคอนะนี่นี่เอาตีไม่โดนตีไม่โดนเออเออตีโดนแล้วเออจะไปกูแหลกวะนี่นี่นี่อย่างนี้กันอย่างนี้ละกันอย่างนี้กันโอ้ยมันเอาดาบมาจากไหนนี่มันเอาดาบมาจากไหนนี่โอ้โหอย่างนี้ละกันแตกไป ทำไมเป็นแหลกๆวะ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะฮะเออ อยู่ดีๆก็แตกใช่ไหมเพื่อน <laughs> เจอผมก็ให้นะฮะด่านนี้มันวิ่งมาหากันได้ไงครับก็คือเลือกสายดาบเลยนะฮะแล้วก็ใส่กันเลยครับ นะก็ไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยวอยากไปใส่ตี๊บจังเลยอยากไปใส่ตี๊บจังวะฮะ อุ้ยอาหารแจ๋ว เขาต้องเรียกว่าแจ๋วใช่ปะแจ๋วเออไปเรียกแจ๋วอะไรวะเออบางคนบอกว่าพี่แจ๋วชื่อแม่ผม <laughs> ขอโทษขอโทษพี่พี่พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้นะครับต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะอยู่ไหนวะโอ้โหมันได้บอกแล้วมันไม่ขุดนะครับน้องๆเฮ้ยมันอยู่บนหัวผมเลย อยู่บนหัวผมเลยครับทุกคนครับ เย้ยเย้ยไฟไหม้ไฟไหม้เมื่อกี้ปล่อยปล่อยพลังพ่นไฟนะครับผม อยู่ไหนวะ นายอยู่ไหนอะโอ้โหไฟไหม้อ้าวมันวาร์ปไปนู่นวาร์ปไปมึงวาร์ปได้กูก็วาร์ปได้เหมือนกันกูก็วาร์ปได้เหมือนกันยังไงอะครับยังไงครับเอาวาร์ปหนีวาร์ปหนีเอาวาร์ปหนีเสือป่าจระเข้ครับผมระยะนี้นี่ละกันนี่ละกันจะไปไหนจะไปไหนเหมือนโหดนะครับน้องๆเหมือนโหดนะครับเด้งดีเหนียวเหนียวไก่ออกไปอย่าว่าจะไม่เจ็บนะระยะนี้ แตกครับผม สวยครับ สวยครับเอาไอ้นั่นไอ้นั่นอยู่ไหน หรือใครจะเอายังไงยังไงนี่ยังไงยังไง ยังไงอ่ะ <laughs> ขังตัวเองไหมเนี่ยขังตัวเองแล้วเพื่อนขังขังตัวเองแล้วขังตัวเองแล้วเย้ยใครมาวันนี้เฮ้ย นี่นี่อย่างนี้กันโอ้โหไปแล้วกูไปแล้ว <laughs> โอ้โหโหดเกินโอ้โหเดี๋ยวพี่พี่ครับพี่ครับโอ้โหกูโดดมาเลยนะจังหวะนี้ไม่โดนด้วยไอ้ปลาเอ้ยไอ้ปลาเอ้ยไอ้ปลาเอ้ยนี่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่นี่นี่อย่างนี้กันอย่างนี้กัน อย่างนี้กันอย่างนี้กันอย่างนี้กัน ฮึบนี่นี่ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้โอ้โหโอ้โหร่วงอ้า โอเคครับทุกคนเรามาต่อกันในด่านกิ้งก่ายักษ์นะครับผมก็ด่านนี้แต่ผมไปเกรียนอย่างเดียวนะฮะคือแบบเกรียนเหมือนรอบแรกเลยครับแต่ไม่รู้ว่ารอบนี้จะพาชนะไหมนะฮะคือแบบมันวิ่งไปบวกกันได้เลยไงคือแบบมันไม่ต้องอะไรอะครับคือแบบวิ่งไปบวกได้เลยอะเออดูดิ ดูดิ easy game มากอะเออดูดิ ดูดิใครไม่เลือกสายดาบนี้แบบแตกเลยนะฮะผมบอกตรงๆนะครับไอ้นี่ก็แตกไปแล้วนะ เดี๋ยวนี่ตามไปนะครับผมนี่นี่นี่หวัดดีเพื่อนหวัดดีหวัดดีหวัดดี <laughs> ทุกคนดูดิแตกหมดเลยนะฮะผมบอกตรงนะครับ คือแบบมันวิ่งไปใส่กันได้เลยไงไม่ใช่อะไร นะฮะ เออ คือแบบข้อเสียคือแบบมันวิ่งไปใส่กันได้เลยไงคือแบบคนไม่รู้นี่ก็แบบยืนเออแดกให้เขาฆ่านะฮะ <laughs> เออ นี่แบบมัน easy เลยอะครับเป็นแบบอะไรที่ easy game คือโดดไปแล้วก็ใส่เดียวเลยครับใส่เดียวเลยจังหวะนี้จังหวะนี้นะจังหวะนี้นะจังหวะนี้ครับหืมยังไงครับยังไงยังไงนะยังไงคว้างระเบิดไปนะครับผมก็โดดไปนะครับผมเอือโดนตีตูดนะครับโดนตีตูด โอเคเก็บยามาครับเก็บยามา เอาแล้วหมอนั่นไปไหนวะ เอ้า มันโดดตามผมมาแต่มันโดดตกตายนะฮะเออเห็นแบบชื่อแบบตกลงไปตาย เกมแล้วเพื่อนเกมแล้วครับจังหวะนี้โอเคปายานะฮะปายาฮิวเลือดอย่างด่วนนะครับด่วนจีนะครับผมก็ นี่เลยครับนี่เลยครับด่วนจีนะครับผมด่วนจีมีเกาะกลางอยู่ตรงกลางหนึ่ง อี เอ นะครับหนึ่งตัวแล้วก็ไอ้นี่ซุ่มโจมตีนะครับเราจะไปจัดการคนซุ่มโจมตีก่อนแล้วกันเพราะว่าไอ้ตรงกลางรู้สึกจะเล่นไม่เป็นนะฮะเราจะจัดการคนเล่นเป็นก่อนแล้วกันครับทุกคนครับนะ ก็ มีอะไรที่พอจะเล่นกับมันได้บ้างวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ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 เอาอะไรดีของวิเศษเลยดีครับของวิเศษเลยดีโดเรมอนโดเรมอนบอกมาคว้างระเบิดไปหนึ่งดอกนะจะได้รู้ว่าเล่นอะไรเอาเดี๋ยวเออโอ้โหไฟไหม้เลยไอ้หมอนี่ ไม่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เอ่อไงดีวะไงดีวะของวิเศษเลยดีครับทุกคนครับนี่อย่างนี้แล้วกันนะฮะ จิบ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 ต่อไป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 ทำทำทำเหมือนเซียนทำเหมือนเซียน ทำเหมือนจะเซียนแต่ก็ไม่ไม่ใช่เซียนอะไรเลยนะฮะ ครับผมตรงกลางรู้สึกจะเล่นไม่เป็นนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะไปจัดการคนเล่นไม่เป็นก่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อจะได้เปรียบในการใช้รถใช้ถนนนะครับผมปาไปหนึ่งดอกครับผมปาไปหนึ่งดอกครับผมแตกครับผมโอ้โหบอกเลยนะฮะสองดอกแตกครับยาพิษครับถึงจะใส่กรอบเพชรทั้งตัวแต่ก็ไม่อยู่นะฮะผมครับผมบอกเลยนะครับผมก็โอ้โหไอ้นั่นขึ้นไปบนข้างบนเลยมันเล่นเป็นไหมนั่นไม่รู้นะฮะแต่ที่รู้ๆเล็งธนูแล้วก็เหนียวไก่ออกไปยิงโดนไหมนั่นตูมหนึ่งดอกไม่โดน <laughs> ยิงเบ้าไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ไปต่อไป โดดหลบโดดหลบโดดหลบ ยิงไป ตูมหนึ่งดอกไม่โดนด้วยผมยิงธนูกากยังมะ เฮ้ย เยอะมันมีธนูปะโถเอ้ย ก็มาดิครับก็มาดิครับน้องๆก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ยังไงอะครับยิงไม่โดนพี่หรอกไอ้น้องเอ้ยพูดไปเล่นไป ก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้มันมีระเบิดอัดเลยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันเอาระเบิดมาอัดเลยเว้ยเฮ้ย พูดไปเล่นไปเพื่อนพูดไปเล่นไป ขว้างยาไปครับจังหวะนี้ติดยาพิษลำเงยทีนี้มา มาจะหมัดจะมวยจะอะไรก็ว่ามาเพื่อน นี่นี่กูตีรัวๆตีตีรัวๆตีรัวๆตีรัวๆยังไงล่ะยังไงฮะฮะ เหมือนมันเล่นไม่เป็นนะฮะเออนี่โอเคได้อยู่นะโอ้โหรอบนี้มาเกียนแต่ชนะเฉยว่ะครับ <laughs> วิ่งไปเกียนอย่างเดียวนะฮะไม่ได้ฟาร์มไม่ได้อะไรเลยมาต่อกันในด่านนี้นะฮะเป็นด่านคล้ายๆกับสวรรค์นะครับดูดิเออมีรูปนกแล้วก็รูปคล้ายๆกับสวรรค์นะฮะเออจัดไปเรียกว่าด่านด่านสวรรค์แล้วกันนะครับนี่โอ้โหอะไรวะได้ของไก่ไก่กากาปลากระป๋อง ธนู โอเคธนูฮุกปะ explosive เอามาทำไมเนี่ยอู้ทิ้งไปเลยนะครับขยะเกิน โอ้ได้บ่อแร่สวย เดี๋ยวเราเข้าไปขุดนะผมรู้อยู่ว่าบ่อแร่อยู่ด้านหลังผมครับ เยี่ยมไปเลยบ่อแร่บ่อแร่โอ้โหกำลังต้องการพอดี นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่ารวยนะได้บ่อแร่ที เหมือนได้แบบบล็อกเพชรบล็อกหนึ่งอะ อะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ถ้าใครไม่รู้นี่ก็เสียโอกาสขุดไปฟรีเลยนะครับ นี่สายฟาร์มจะชอบนะฮะผมบอกเลย สายฟาร์มชอบแน่นอนครับ บล็อกเพชรเยอะขนาดนี้ <laughs> ไม่ชอบไม่ได้แล้ว โอ้มีเพชรโอ้โหดูนี่มีเพชรอีก สวยครับน่าจะหมดแล้วแหละผมว่านี่ก็ทิ้งไปโลดทิ้งไปให้หมดเลย เออนี่มีอะไรไหม มีอะไรไหมโอ้โหยังมีเพชรหน้าด้านอีกนะ ไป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 ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไปสวยครับถึงกลางแล้วครับแล้วคนอื่นไปไหนหมดวะเอ้าผมมาถึงกลางแล้วแบบผู้เล่นเหลืออีกแค่สามคนเท่านั้นครับ อุ้ยเดี๋ยวได้อะไรวะ ผู้เล่นเหลือสามคนเองอ่ะ อุ้ยได้ม้าด้วยได้ม้าขี่ม้าขี่ม้าเฮ้ยม้ามามามานี่น้องม้าน้องม้าเหลือหัวใจนิดเดียวเองปะโท อ้าวเดี๋ยว <laughs> โดนสะกิดก็ตายแล้วโอ้ เวรกรรม อุ้ยนั่นกำลังฟาร์มบล็อกเพชรว่ะยอมไม่ได้ว่ะครับแต่ผมไม่รู้ไม่มีอะไรไปหามันเลยว่ะ ที่จริงอยากไปกระซวกมันนะครับผมแต่ว่ากูจะไปยังไงกูได้เค้กกินเค้กกินเค้กกินเค้กสวย เติมหัวใจสักหน่อยนะฮะคือแบบหัวใจมันลดนะครับ เอาอาหารหมามากินแป๊บ <laughs> อาหารหมา <laughs> โอ้โหนั่นก็กรอบเพชรแทบทั้งตัวว่ะ ไงดีอ่ะ ชึบชึบโอ้โห คือแบบมันไม่มีของดีๆให้ผมเลยปะ เฮ้ย โอเคมีคนมาหนึ่งหนอนะหนึ่งหนอครับผมหนึ่งหนอจัดไปให้เขาหน่อยนะ จัดไปให้เขาหน่อยนะทุกคนครับปาไปอัดหน้าหนึ่งดอกครับได้ยาสโลเนตไปนะ นี่นี่ยังไงเอาพี่แกหนีแล้วพี่แกหนีลูกธนูรัวอัดเลยนะจังหวะนี้โอ้หมากูตายหมาพี่ตายเลยน้องนี่แตกไปสวยครับผมเยี่ยมไปเลยนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าปาอัดผมครับไม่ดีครับ บอกว่าอย่าปาอัดกูไง แตกไป เออเรียบร้อยฮะ คือมีอะไรพี่แกมีแต่เอาอาหารมาให้ปะ ธนู automatic bow ไม่มีธนูฮุกหรอวะปะโถ เฮ้ยมีคนด้านนั้นไหมฮัลโหล อ๋อเป็น pig ซอมบี้ครับ โอเคเหลือกี่ตัวเหลือสองตัวตรงนี้หรือเปล่านี่ โดดไป แล้วก็ automatic bow งัดขึ้นมาครับ เราก็สอยเขาโลดนะครับเด้อ ปะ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 แปะปะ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 แปะครับผม ยังไงยังไงเออไฟไหม้เลยทีเดียว ยังไงอะครับ ยังไง นี่เอาสลามไปกิน สลามไปกินเลยแล้วกัน นี่ครับ ตีตีตีกับสลามครับ ใส่กับสลามใครจะตกก่อนกันนะ ก็ ไม่มีลูกธนูอะเออ ผมแม่งแช่แข็งผมเลยวะ โถ่เอ้ย อึ๊บ ยังไงดีครับ ยังไงดี กลับกลางได้ไหม กลับกลางได้ไหมวะ เฮ้ย พูดไปเล่นไป คือจะรอเขาบวกกันก่อนนะฮะ ก็จะไม่ยุ่งกับเขานะครับ ปล่อยสลามไป อืม ไงดีนะ ขว้างยาอัดหน้าตัวเอง นี่ยาอะไรวะเนี่ย คือแบบต่างคนต่างไม่กล้าไปบวกกันนี่ป้าเอ้ย อะไรวะ คือไปมันก็ตกตายอะครับ จังหวะนี้ไม่ต้องคิดมากอะไรเลย โอ้โห โอ้โห ตายแบบโง่ๆ โอ้โห ตายแบบโง่ๆครับผม จังหวะนี้นะ โดนสโนว์บอลปาตกตายนะครับ ตายแบบอนาถมากนะ ก็บอกเลยนะครับ <laughs> บอกเลย ตายแบบอนาถจริงๆ เย้ย ไฟไหม้ ยังไง ยังไง เพื่อน ยังไง ยังไง อันนี้ไปเลยแล้วกันนะ เออ โอ้โห ผมแทบจะไม่มีอาหารแล้วครับทุกคนครับ บ้าเอ้ย ฉันแทบจะไม่มีอาหารแล้วปะโท ยังไงอะเพื่อน มันจะไปยังไงดีวะ ปึ๊บ ปึ๊บ โดดไป เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ อยากได้อาหารน่ะ แต่แบบก็มีแต่เนื้อพวกนี้นะครับ ผมมันจะตามไล่ล่าผม ไอ้บ้านี่ ชึบ สลามไป โอ้โห โอ้โห โดน ทำไมโดนสลามแล้วมันไม่นั่นวะ เยอะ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  ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มามา ก็มาดิครับ โอเค ฆ่าแมวมัน สวย แมวมันตายแล้วครับ เราก็ขึ้นไปใส่มันเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ อืม อืม ใส่มันครับ ใส่มันครับ จังหวะนี้ ใส่มันครับ โอ้โห โอ้โห ยังไง ยังไงครับ ยังไง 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 ยังไงอะครับ ยังไง ตกไปตายครับผม สวยงามมากนะฮะ บ๊ายบายครับนาย ชนะแล้วชนะแล้วโอ้โห ดีดีนะดีดี ว้าวเยี่ยมเลยนะครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้แล้วกันเนาะโอ้โหเหนื่อยมากๆนะฮะเล่นมานี้ <laughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ